เรือนจำพะเยาร่วมมือพัฒนาฝีมือแรงงานสร้างทักษะผู้ต้องขังหวังสร้างอาชีพหลังพ้นโทษ นายบุญเรืองสุนทรสลิดกุล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพะเยาเปิดการฝึกอบรมตามโครงการฝึกอบรมแรงงานกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพรวมกับเรือนจำจังหวัดพะเยาหลักสูตรการทำเครื่องเรือนโครงไม้จริงระยะเวลาการฝึก 30 ชั่วโมงระหว่างวันที่ 25-29 มีนาคม 2567 ณ เรือนจำจังหวัดพะเยา อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา โดยมีนางสาวมาดีสุภาพผลผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดการฝึกอบรม ทั้งนี้โครงการดังกล่าวส่งเสริมให้ผู้ต้องขังได้รับการพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้มีความรู้ทักษะส่งเสริมการมีอาชีพส่งเสริมคนดีสู่สังคมรวมทั้งเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน และเป็นการเตรียมความพร้อมด้านการพัฒนาทักษะฝีมือให้แก่ผู้ต้องขังเพื่อเข้าสู่กระบวนการทำงานส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพ ให้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานสามารถประกอบอาชีพอิสระ หรือเป็นลูกจ้างในสถานประกอบกิจการได้ภายหลังพ้นโทษต่อไป